เซอะข้าวก่อนพี่น้อง เอาข้าวใส่หวด ค่อยค่อยซาว ข้าวอิหยังล่ะบัวผัน แช่ข้าวเหนียวไว้ แช่ข้าวเหนียวไว้แล้วบัดนี้ก็ ก็เลยซาวนึ่ง ล้างหวดแล้วก็ต้องล้างหวดซะก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าบ่ให้เพิ่นติดหวด นึ่งข้าวหยังล่ะ นึ่งข้าวก่ำ แช่ข้าวก่ำไว้ ข้าวก่ำหรือว่าข้าวอิหยังเกาะ พอดีข้าวขาวบัวผันบ่ได้เอาไปสี จะเอาข้าวไปสีก่อน ถ้าสีแล้วกินข้าวเหนียวก็สิเป็นจั่งใดล่ะ เป็นอึดอัด บัวผันเลยพักก่อน พักข้าวเหนียวไว้ซะก่อน เป็นพื้นดินเลย คือเฮ็ดงอกงอกแบบนั้น เบิ่งบัวผันเอาน้ำมาล้างก่อนเด้อจ้ะ ให้ล้างหม้อ ล้างหม้อนึ่งข้าวก่อน ไสล่ะข้าว นี่เด้ข้าวเจ้ามาเบิ่ง เห็นบ่ ข้าวตุข้อยสีดำดำ ข้าวก่ำจ้ะ ข้าวก่ำ ไปเทน้ำใส่นี่ ไปเทน้ำมาหวดนี่ซะก่อน ปิดฝา บัวผันเอาน้ำใส่หม้อนึ่งค้างไว้แล้ว เพิ่นก็จะร้อนแล้วล่ะ ก่อนที่สิมัน สิมาเซะ เซอะข้าวเนาะ ก็ต้องเตรียมนึ่ง เตรียม เตรียมน้ำใส่หม้อนึ่งแล้วค่ะ สวัสดีนะคะ มานึ่งข้าวนำกัน หูย หอมแรง หอมขนาดนิ้วมือยังหอมเลย ว้าว เป็นข้าวอิหยังล่ะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวดำ ข้าวก่ำ ข้าวหยังเกาะ ชื่อข้าวหอม หอมแดงค่ะ มาเบิ่งข้าวอิหยังสิเป็นสีแดงแดงจั่งซั้น งามหลาย ไปเบิ่งนำกันเลย บัวผันไปเซอะข้าวก่อนเด้อจ้ะ พักสักแป๊บ ล้างน้ำแล้วก็สิหยดออก ลมดี ลมดีแล้วก็ธนูดัง พอลมแรง น้ำเซอะแล้วพี่น้องบ้านเรา อีสานว่าน้ำเซอะ น้ำสลางแห่งบุญเหรอ เสร็จแล้ว อู้ หอมหอม มาเบิ่งข้าวใหม่นำกันเด้อ มื้อนี้บัวผันเฮ็ดข้าวสีดำดำ นึ่งข้าวเหนียวสีดำ ข้าวก่ำ หรือว่าข้าวผสมข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไปรอกินข้าวก่ำนึ่งนำกันเด้อจ้า บ๊ายบาย เดินทางปลอดภัยเช้าๆนะคะ